พาพระพาย
ส่วนชาวไร่เฮือนฮักแพงในละครฮักหลายมายเลดี้ตอนนี้กำลังสนุกเข้มข้นเลยค่ะ แก๊งนี้เลย tag team กันมานำโดยยูโร ยศวรรธน์พระพาย รมิดา แทน แทนตะวัน และจีน เฌอตินท์นารา เชิญชวนแฟน ๆ ให้รอติดตามกิจกรรมสนุก ๆ พร้อมพูดคุยกันแบบสด ๆ ทางแฟนเพจ Ch7HD Ch7HD Drama Society Ch7HD Entertainment และ YouTube Ch7HD ม่วนซื่นกันทุกช่องทางแบบฉ่ำๆเลยค่ะ
วันอาทิตย์นี้ครูฮักฮักหลายขอชวนทุกคนมาม่วนซื่นกับการพูดคุยสดใน Facebook Live กับนักแสดงฮักหลายมายเลดี้ ซึ่งนักแสดงเนี่ยมากันเลย4คนแบบจัดหนักจัดเต็มแบบจุกๆ นี่เลยยูโรพระพายจีนแล้วก็แทนค่ะ พูดคุยสนุกสนานแค่ไหน แค่ไหนคะ แค่ไหนคะ
สุด
แค่ไหนคะ
สุดๆมาเจอกันได้นะครับ ในวันอาทิตย์ที่ 12 กุมภาพันธ์นี้นะครับ เวลาทุ่มครึ่งทาง Facebook Fanpage และ YouTube Ch7HD แล้วมาเจอกันแล้วมาม่วนนำกันเด้อพี่น้องเด้อ วู้ฮู้วู้ฮู้วู้ฮู้
พบกันค่ำวันอาทิตย์นี้เวลา 19:30 น.นะคะ
ช่วงนี้พักกันสักครู่นะครับ แล้วกลับมาพบกันต่อช่วงหน้าครับ
I want you to know ไม่ต้องกลัวฉันมองอยากให้เธอลองติดฉันดูสักที and you will love me. I just wanna know คิดเหมือนกันหรือเปล่ามันละคงจะดีถ้าโลกนี้มีแค่เพียง just you and me อยากให้เธอติดฉันดู Oh yeah, oh yeah, oh yeah.